ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่กับมนุษย์หัวร้อนที่เล่นเกม อะไรก็หัวร้อนไม่หมดนะครับ เราก็อยู่กับเกม Shadow Fight สาม เว้ยวันรอดวันนี้ไม่ได้ไม่ลืมชื่อเกมเว้ยไอ้เหี้ยลืมกับพูดสักงั้น โอเค ตอนนี้ผมก็เดินทางมาครึ่งเนื้อเรื่องแล้วล่ะนะ เฮ้ย เสียงเกมมันดังยังวะ ผมขอลดเสียงเกมก่อนแล้วกัน โอเค โอ้ ผมเล่น พับจี มานะครับ ผมเลยต้องเปิดเสียงดังๆนะ เพื่อจะได้ยินเสียงเท้า เออ โอเค นี้มีอะไรมั่งเอ่ย ที่เราต้องทำ ไป เปิดของ โอเค ได้อยู่ โอเค อุ้ย มีธนูใหม่ด้วย อุ้ย สวยว่ะ อันนี้ชุดเกราะใหม่เหรอ เออ น่าจะชุดเกราะใหม่ ชุดนี้ไม่มี ไม่เคยมี โอเค ค่าเริ่มต้นมาถึงก็ สามพัน กว่าก็ โอ้ สุดยอด เยอะอยู่ เฮ้ย อ่ะ ได้อะไร อะไรอ่ะ อ๋อ เควสไอ้นี่ โอเค ช่างมัน วันนี้ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะครับ ก็คงจะมาจับในเรื่องแล้วมั้ง ดูค่าพลังดิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย โอเค เรามี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีอาวุธอะไรที่สามารถ มีพลังใกล้เคียงได้มั้งวะ นี่เท่ากันหมดเลยนะ โอ้ สีส้มนี่เท่ากันหมดเลยนะ นี่ สีส้มเท่ากันหมดเลย แต่ถ้าจะอัพ อันนี้มันก็จะพลังทิ้งห่างไปประมาณสิบ ประมาณสิบ อืม ประมาณสิบ ก็ประมาณสิบแหละ แต่อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คืออาวุธนี้ อาวุธนี้แหละ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรดีเท่านี้ละ อืม อันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว นี่ธนูใหม่ นี่ชุดเกราะนี่ก็เฟียวฟ้าวพร้าวแก้วแล้ว โอเค โอเค มีอะไรอีก ไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยอัพที่หลังแล้วกัน เราใส่เป็นเซตตำนานอยู่ เราใส่เป็นเซตตำนานอยู่ เล่นอะไรดีวะ ไอ้นี่อ่ะ เล่นเนื้อเรื่องดีกว่า ไอ้นี่ยากเกิน ไม่เอา เนื้อเรื่องดีกว่า แค่เนื้อเรื่องก็ยากพอละ ไป เล่นเนื้อเรื่อง ผมก็จัดการพวกมาสเตอร์เงาไปแล้วนะ แต่ผมลืมอัดเว้ย เพราะตอนนั้นแม่งอารมณ์แบบมันค้างคาแล้วมันหัวร้อนนะ ผมเล่นประประมาณเกือบชั่วโมงอะสู้มันอะผมสู้ไม่ได้เลย แล้วผมของขึ้นไง เลยไม่อัดดีกว่า แล้วก็เล่นแบบโง่ๆ สุดท้ายชนะครับ ง่ายๆเลย อุ๊ย เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ได้มีอะไรนะตัวนี้ เข้ามาดิ เออ อืม อืม เออ แล้วก็ปา แล้วก็เรียบร้อย ไม่น่ายากนะ ไม่น่ายาก ค่าพลังมันไม่ได้ห่างอะไรขนาดนั้นอะมันก็เลยแบบ ไม่ได้ยากเกินไป แต่พอถึงกลางๆ มันก็น่าจะ หดหู่อยู่ น่าจะเยอะอยู่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมจะเล่นอะไรค่อนข้างจริงจังหน่อยนะครับ ไม่ค่อยที่จะแบบ จะเฮฮา เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะตึงเอ้ย เออ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เฮ้ย จะต้องร้อย เออ ไอ้เชี่ยนี้ เฮ้ย คือบอย เฮ้ย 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 มันเป็นเผ่าอะไรอะ ลีเจียนเหรอ เฮ้ย ทำไม โยนไม่เข้าเลย เรียบร้อย โอเค ตาย อืม ง่ายอยู่ ยังง่ายอยู่ ค่าพลังมันไม่ได้หนีห่างเกินไป พวกนี้จะเป็นพวกลูกกระจอกอะ ถ้าเป็นบอสมันจะยากกว่านี้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว มีปืนด้วยเหรอ เฮ้ยแค่ ลำอยู่จัด โอ้ เฟสอะไรเสร็จเอ่ย เดี๋ยวรับไป รู้สึกว่าเกมนี้หมัดน่าจะแรงสุดมั้ง เดี๋ยวลองเอาหมัดมาสู้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่า เดี๋ยวผมเอาหมัดมาสู้นะ ถอดอาวุธ ถอดอาวุธ นี่ เดี๋ยวเอาหมัดมาสู้ เดี๋ยวเอาหมัดมาสู้ แต่หมัดเล่นค่อนข้างยากอะ แต่พลังหมัดมัน มันก็ ก็โหดอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูพลังหมัดของผม พลังหมัดตอนนี้อยู่ที่เนี่ย มันจะมีป้องกันร่างกายใช่ป่ะ แล้วก็ โจมตีมือเปล่าเนี่ย โจมตีมือเปล่าผมมีพลังอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ก็เยอะนะ ถือว่าโคตรเยอะเลยนะ โอเค ค่าพลังผมอยู่ที่ เจ็ดพัน นะ สู้กับ ตัวละคร มีค่าพลัง หมื่นสี่พัน ถึงป่าวะ ใช่ หมื่นสี่พัน ป่าวะ สู้ไม่ได้ก็อย่าฝืนนะ เชื่อผม ผม หมัดมันก็โหด เจ๊เช่มันมีโล่ อาวุธอะไรอ่ะ ไม่เคยเจอ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอเลย มันมีแต่วางกับดักเหรอ โอ้โห อู้ไกล ไกลขนาดนั้นเชียว โอ้ย โอ้ย อ๋อเป็นของเผ่าลีเจียนเหรอเฮ้ย ได้พลังเงาไวจังไอ้ชาย อุ้ยใจเย็น นี่ไงเข้ามาระยะประชิดเห็นไหมโคตรแรง โอ้ย โอ้ยยังจับกูได้อีก อุ้ยอุ้ยอะไรไม่ได้แดก ค่าพลังของน้ำอะ เฮ้ยอืมเกาะแตกเจ๊แค่มีโล่แตกด้วยเป็นไงล่ะ ต่อยทีเดียวโล่แตกเลย หมัดเครื่องควายไป เผ่าลีเจียนมันล้ำขนาดนี้เลยเหรอมันมีปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยดูดิ นี่เมืองของลีเจียนนะนะ ไปอื้อ เฮ้ยสตัน โอเคมันไม่ได้เข้ามาหา อุ้ยหูจะแค่ทุบหัวโคตรแรง ไม่ได้ เข้าใกล้เข้าใกล้แล้วมันจะตีโอเคมันตีอื้ออื้ออื้อ โอเคดันไป ต่อยมาเอ้ยแย่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อื้อเรียบร้อย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเฮ้ยโอ้ยแย่แล้ว เฮ้ย โอ้ เฮ้ยแป๊บนึง ขออภัยครับ ผมเป็นอะไรไม่รู้ทุกครั้งที่กินข้าวแม่ง น้ำมูกจะไหลเสมหะจะไหล ทั้งที่แบบว่าทั้งกินเผ็ดแล้วก็ไม่กินเผ็ดเลยนะเป็นตลอด หรือว่าเป็นเพราะอากาศมันร้อนวะ โลกร้อนอย่าห้ามพี่น้องอืออ้าวอาวุธตกแล้วเพื่อนเฮ้ยอาวุธไม่ตกอ่ะ เหนียวจัง อุ๊ย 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 เอ้ยไอ้ชาย เอ็งจะ มากมากมาก เกินไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้ ค่อนข้างที่จะหงุดกับหงุดหงิดกับร่างกายตัวเองครับเพราะว่า เป็นพวกที่ เป็นอะไรนิดเป็นอะไรหน่อยก็ ป่วย ภูมิต้านทานร่างกายอ่อนแอครับแต่ว่าไม่เคยเป็นโควิดนะเอองงอะ งงวะ ผมเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอมากเลยนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่เคยเป็น โรคร้ายแรงอะไรเลยทั้งๆที่แบบว่าคนรอบตัวผมนี่แม่งเป็นโควิดแล้ว เพื่อนผมอะ มันเป็นโควิดเว้ยในร้านนะตอนตอนที่ผมยังทำร้านอาหารอยู่นะเพื่อนผมมันเป็นโควิดเว้ยคือ เป็นแบบ เป็นทั้งผัวทั้งเมียแล้วผมเป็นเพื่อนสนิทด้วยไงแล้วผมอยู่ใกล้แบบ ในตอนนั้นอะผมทั้ง แบบเพื่อนกันอะเข้าใจว่ามันสนิทกันอะมันก็กอดไหล่กันอย่างเงี้ยคุยกันกินน้ำด้วยกันแต่ผมแม่งเสือกไม่เป็นเว้ยเออผมไม่เป็นไรเลย แล้วคนอื่นคนอื่นแม่งเป็น เป็นกันหมดเลยแล้วผมไม่เป็นคนเดียว ทั้งร้านเลย แล้วในในซอยบ้านผมเขาก็มีคนเป็นโควิดนะคือเป็นเป็นแบบครึ่งซอยแล้วอะ แล้วผมเป็นพวกที่แบบไม่ชอบใส่แมสอะเพราะผมหายใจไม่ค่อยออกใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยใส่แมสเว้ย ผมก็เดินถอดแมสไปทุกวันน่ะแล้วผมก็ไม่ได้เป็นห่าอะไรเลย อืม ผมเดินถอดแมสตลอดเวลาเลยผมก็ไม่ได้เป็นโควิดอะไรผมก็งงตัวเอง ทั้งๆที่ร่างกายก็ของตัวเองนี่อ่อนแอกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดๆหน่อยๆผมก็ป่วย ผมมีโรคประจำตัวด้วยไง ไอ้เวน อื้ออื้ออื้อ ฮึ ทำไมมันตีแรง อุ๊ย มันไม่ตายเว้ย เฮ้ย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  เรียบร้อย นี่ไงหัวทิ่ม อืม พูดต่อแต่ผมก็ไม่ได้เป็นโควิดไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเว้ยคือแปลกอะคนรอบตัวผมเป็นหมดแต่ยกเว้นผม อืมทั้งๆที่ผมเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดเขาก็บอกให้ผมตรวจนะ ผมก็บอกว่าผมไม่เป็นหรอกผมไม่มีอาการเพราะช่วงนั้นมันจะเป็น ตัว ตัวที่มันแบบว่า อาการที่แบบลิ้นมันจะไม่รับรสอะไม่รับรสรับกลิ่นอะไรพวกเนี้ยเออ ผมก็ไม่ได้เป็นอะไร ผมก็งงตัวเอง ต้านทานดีครับ ดีจัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยข้าจะแพ้เองแบบนี้บ่ได้ บ่ได้บ่บ่ได้บ่ได้อะไรเสร็จฉัน จากหัวใจจงตานี่ไงละเส้นกัน เมื่อกี้ผมแพ้ได้ไงวะผมพลาดเองอะเฮ้ยแต่อาวุธมันดีมากเลยนะผมอยากได้วะ ผมไม่มีตังค์ โอเค เฮ้ยนี่ไงได้อาวุธใหม่แล้ว ว้าว ว้าวแต่เป็นของ ของไอ้นี่นะ ของเทานะของเทาแต่ค่าพลังมาก็สี่พันแล้วอะเฮ้ยเอาเอามาลองใช้ด้วย กดอะไรผิดหรือวะ เฮ้ยนี่ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อืม ไหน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  ไหนเอามาเทสสิมันดีแค่ไหนกันเชียววะ นี่อะไรอะ เรามีอาวุธปะอ๋อมี เออมาเทสดิเฮ้ยมันมันแหลกอะมันแหลก เป็นของเผ่าเลเจียนนะสวมไปเลย แล้วเรามีอุปกรณ์โจมตีปะ ไม่มี เอานี่แล้วกัน เพิ่ม damage เฮ้ยโคตรเท่ ลูกตุ้มด้วย ไปลุยต่อลุยต่อสักตายสักตาย ค่าพลังหมื่นสองนะครับ อืม นี่ครับดูเลยค่าพลัง หมื่นหนึ่งของผมหนึ่งหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดของมันหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยโอเคเราใช้อาวุธระดับต่ำนะครับอาวุธระดับต่ำ ไปดูเราจะสู้ได้เปล่า อืม เฮ้ยชุดเท่จัง ชุดเท่ เท่ขนาดนั้นเลยเชียวเหรอ เท่ขนาดนั้นเลยเหรอเท่เท่ เท่ฮ่าอะไร เอาโอ้โหเย็ดแค่ครึ่งเกินครึ่งหลอดเฮ้ยบ้าไปแล้ว กูโดนอะไรเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงระยะประชิด จะว่าไปพวกบอทพวกนี้มันก็ตีเร็วกว่า player เนาะ เออ ผม ผมค่อนข้างสังเกต ตัวเกตัวระบบเกมนะ ว่าบอทแต่ละตัวทั้งที่อาวุธเหมือนกันนะ แต่ผมไม่สามารถสู้บอทได้ เพราะว่าแม่งตีเร็วมาก อาวุธของเผ่า เอ่อ ของเผ่า Dynasty นะครับ เผ่า Dynasty ก็เป็นเผ่าพวกนี้ใช่ปะ เออ เผ่า Dynasty จะมี จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสามารถพิเศษตรงที่ว่ามันจะไม่มีคีใช่ปะ ถึงพลังแฝงมันบอกว่ามันจะเพิ่มโอกาส critical นะครับ แต่ว่ามันจะไม่คีให้เรานะครับ แต่มันจะกลายเป็น ความเร็วในการโจมตีมากกว่า คือมันจะตีเร็วเรื่อยๆอะครับ เออ ประมาณนั้น ส่วนเผ่า Legion ครับ เผ่า Legion จะเป็นเผ่าชุดเกราะหนักนะ พวกนักรบอะ เออ พวก Berserker อะ พวกนักรบ มันจะมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่ามันจะตีแล้วตัวเวลาตัวเป็นสีขาว มันจะป้องกัน damage นะครับ เออ ป้องกัน damage ทุกอย่าง ไม่ว่าจะจะตีอะไรเข้ามา จะปาอะไรเข้ามา มันก็จะป้องกันครับ แต่ว่าเราจะโดน damage น้อยลง เออ มันก็ดีนะ แต่ข้อเสียคือมันจะตีช้า เห็นนะ เผ่า Dynasty มันจะค่อนข้างที่ โอ้โห โอ้โห มัน มันค่อนข้างจะตีไวนะครับ ส่วนเผ่าอีกเผ่าหนึ่งคือ ไอ้เผ่าที่มันเป็นซามูไรอะที่ผมโคตรชอบใช้อะ คือมันจะมีความสามารถพิเศษก็คือคีนะครับ ดาบไฟ ดาบไฟ เออ นั่นก็คือแต่ละแต่ละเผ่ามันก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันนะ ขึ้น ขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกใช้อะไร อืม เฮ้ย เอ้า เลย อือ อือบล็อกเก่งจัง อือ เฮ้ย มันดัน อ้าว เรียบร้อย พลาดแล้ว กันดีจังวะ เอา ตี เฮ้ย เฮ้ย แย่ละ อือ อือ เฮ้ย อย่า เฮ้ย จะปุ๊บ อ้าว เสร็จ เอ้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย โห เกือบ เฮ้ย โห เดี๋ยวแค่สเต็ปลมโชย เอาเสร็จฉัน เสร็จฉันล่ะ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย แย่ละ แต่ แต่ว่าพลังเงาของแต่ละอย่างนะครับ อันนี้จะเสริมไว้นะ พลังเงาแต่ละอย่างมันจะมีจุดอ่อนของมันนะครับ มันจะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะ เออ ความเร็วที่แตก แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะ อย่างเมื่อกี้กว่าจะผมที่จะแบบ จะก้มได้กว่าจะ skill ได้มันก็ค่อนข้าง delay ใช่ปะ แต่ถ้า มัน มันเลยมันต้องเว้นระยะห่างนะครับ แต่ถ้าเป็นของเผ่าไอเนี่ย ผมอ่านชื่อเผ่าอะนะ เฮโล เออ เผ่าเฮโล พวกสกง skill ค่อนข้างที่จะไวกว่านะ เพราะมันจะมีแต่ skill เข้าหา skill ปั่นต่อเนื่องอะไรพวกเนี้ย ดู ทำไมตัวนี้มันสู้ยากจังวะ หรือว่าผมกากเองวะ นี่ก็ไม่ใช่บอสนะ อยู่แต่บ้านก็น้ำมูกไหลได้เว้ยเออดี เข้ามาไอ้สองกระโดดเข้ามาเออนั่นไอ้ชาย เฮ้ย ไม่ได้แดก อืม เอ็งนี่ก็อืม เออ ขอสักทีเถอะวะมึงอะ ขอสักทีเถอะวะ โอเคได้พลังเงาละ อืม เห็นนะพลังเงาค่อนข้างที่จะไว ตุ๊ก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 โอ้โหยังแค่บีบอยไปโอเคใช้ได้อีกที ตุ๊กตุ๊กตุ๊กรวมทั้งหมดเป็นหกที เสียบ โอเค สกัด เข้ามาฟัน ตาย ไง สเต็ปง่ายๆ เข้าจังหวะหนึ่งออกจังหวะสอง เข้าหนึ่งออกสองเข้าไปตีปุ๊บตีตีตีแล้วก็ถอยออกมา ถ้ามันปาแล้วก็แค่ก้มแง่สเต็ปใหม่ เอ้ย เอ้า มึงเป็นใครน่ะไม่มีอาวุธ เฮ้ยผู้หญิงด้วย ชอบเล่นข้างล่างเหรอจ๊ะสาวน้อย ชอบเล่นเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง คิดว่าเอ็งแน่อะชุดเท่แล้วเอ็งแน่อะ คิดว่าแน่แน่ขนาดนั้นเชียว อะไรอะไร อะไรล่ะ เฮ้ย โดนเต็มๆแล้วก็ฟาดหนึ่งทีแล้วก็ปาอีกหนึ่งเอ้ยไม่โดน เสียบ เรียบร้อย easy easy บ้าอะไรตายไปสองสามรอบแล้วเฮ้ย เฮ้ยได้ชุดเกราะใหม่มาก็เท่เลยดูดิ เอ้ยเท่อยู่นะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับไม่รู้ว่า จะลงคลิปประเภทไหนนะครับเพราะว่าลง พับ จี New State ก็ไม่ค่อยมีคนลงนะครับ เอ้ยไม่ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ลงลง แอล แอล ก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับส่วนใหญ่คนจะมาดูเกมนี้ซะเป็นหลักมากกว่าถึงจะดูใน YouTube ค่อนข้างที่จะน้อยก็เถอะนะแต่ก็ยังพอมีคนดูก็โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคนที่ เข้ามาดูคลิป นี้ตลอดนะครับผมก็ ไม่ได้เป็น creator ที่แบบว่าเฮฮาปาร์ตี้เหมือน creator คนอื่นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีอารมณ์สุนทรี แบบคนอื่นครับ ผมค่อนข้างที่แบบจริงจังแล้วก็ค่อนข้างเครียดและเคร่งขรึมครับโดยเฉพาะส่วนตัวนิสัยก็จะเป็นคนที่ เงียบๆอยู่แล้วก็ไม่ค่อยจะอะไรมากที่ผมมาอัดอย่างนี้เพราะว่ามันเก็บตัวนะ ผมเก็บตัวผมก็เลยแบบชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วอยากเป็นยูทูบเบอร์ด้วยผมก็เลย ตัดสินใจอัดเกม เล่นดีกว่าแบบว่าแชร์ประสบการณ์พูดคุยเรื่อยเปื่อยนะครับก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้ตลอดเวลานะ ผมพร้อมคุยพูดคุยด้วยตลอดเวลา โอเค ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาพูดคุยเล่นเรื่อยเปื่อยครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ เออ หรือใครที่ผ่านทางเข้ามา ถ้าดูถึงจุดๆนี้แล้วก็ต้องขอ ขอบ ขอ ขอขอบคุณ ขออภัย ขอใจ thank you ด้วยนะครับ อะไรครับเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ